การสอนเป็นการตลาดที่ดีที่สุดในยุคนี้ ยุคนี้ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณอยากให้คนรู้จักคุณ คุณต้องทำการตลาดด้วยการออกมาสอน แต่หลายคนไม่กล้าออกมาสอน เพราะกลัวคนอื่นดูถูก กลัวคนอื่นว่าว่าตัวเองไม่เก่งว่าตัวเองดูไม่ดี แต่วันนี้คุณต้องเข้าใจว่าอะไรที่คุณเริ่มต้นทำครั้งแรก คุณจะถูกดูถูกเสมอ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะเขาไม่รู้จักคุณ เขายังไม่รู้ว่าคุณเก่งจริงหรือเปล่า มันจึงถูกคำดูถูกคำนินทา จนทำให้หลายคนถอดใจแล้วเลิกทำ คุณจงรู้ไว้ว่าการที่คุณเอาหน้าตัวเอง เอาตัวเองมาออกหน้ากล้อง แล้วออกมาสอน ออกมาให้ความรู้ ออกมาแก้ปัญหา ให้ how to ดีๆ กับผู้คนทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เขาจะเริ่มเปลี่ยนจากคนที่ไม่ชอบคุณ คนที่ดูถูกคุณ มาเป็นคนที่ชอบคุณ รักคุณ ชื่นชอบคุณ และติดตามคุณ เพราะคุณออกมาให้ความรู้กับเขา ออกมาช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา เมื่อคุณออกมาสอนทุกวัน ทุกวัน ออกมาให้ความรู้บ่อยๆ มันจะทำให้คุณได้รับการยอมรับ และได้รับการเชิดชู เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งและเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยประสบความสำเร็จได้ และต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจของคุณได้ เพราะยุคนี้คนจะซื้อของจากคนที่เขารัก คนที่เขาชอบ คนที่ออกมาให้ออกมาช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา เมื่อคุณออกมาให้ออกมาช่วยแก้ปัญหาให้เขา มันจะทำให้เขารักเขาชอบคุณ และทำให้เขายอมที่จะจ่ายเงินซื้ออะไรบางอย่างจากคุณที่มันแก้ปัญหาให้กับเขาได้ คุณจึงต้องเอาตัวเองออกมาสอนทำตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ มันจะได้รับการยอมรับและทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จ คนสำเร็จทุกคนเขาจะรู้ว่าก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ เขาต้องผ่านสาม step นี้ step ที่หนึ่ง ตอนเริ่มต้นจะมีคนดูถูก เขาไม่ยอมรับเขาเป็นเรื่องปกติ step ที่สอง เขาจะได้รับการยอมรับจากผู้คนด้วยการที่เขาออกมาให้ทุกวันทุกวัน ทุกคนจึงชื่นชอบเพราะได้รับสิ่งดีๆจากการที่เขาออกมาสอนออกมาแก้ปัญหาให้ step ที่สาม จะได้รับการเชิดชูว่าคุณเป็น genius เป็นคนที่เก่งในเรื่องนั้น แล้วก็อยากจะเก่งอยากจะเป็นเหมือนกับเขา มันจึงทำให้เขาประสบความสำเร็จ ถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จในยุคนี้ คุณต้องออกมาทำการตลาดด้วยการสอน เพราะจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เข้าถึงผู้คนได้เยอะ และทำให้คนจำคุณได้ ยอมรับคุณและรู้ว่าคุณเก่งและเชี่ยวชาญในเรื่องอะไร มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว